สวัสดีครับร้านต้นเนื้อของพีครับวันนี้เรามาชมสินค้ากันในรูปแบบวิดีโออีกสักหนึ่งวันนะครับอัปเดตสินค้ากันหน่อยครับใกล้ปีใหม่กันแล้วนะครับผมท่านใดขาดเหลือ ตัวไหนก็สนใจสินค้าสอบถามได้นะครับร้านต้น Audio บางพลีครับ 0918400367 ครับ ก็เรามาลองชมสินค้าตัวแรกๆกันเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตู้เทอร์โบตู้ BV นะครับเราก็จะมีตัวเริ่มต้นแล้วก็ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับก็จะเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ไม่จากเหล็กนะครับ ส่วน power EQ เราก็มีหลายตัวครับลองแวะเข้ามาเรียกดูได้ครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วครับผมราคาเราก็มีติดไว้ให้เรียบร้อยนะครับเรามาลองชมกันนะครับ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
ก็สนใจสินค้าทางร้านเราก็สอบถามได้ครับผมร้านเราอยู่แยกไฟแดงคลองขุดถนนเทพารักษ์ครับ
ลีลาวดี
เข้ามาชมสินค้ากันได้ ครับผมดูบรรยากาศในร้านกันนะครับผม
ฟังเด้อ
สินค้าเราก็มีให้ท่านเลือกมากมายครับไม่ว่าจะเป็น mix อนาล็อก 16 ช่อง 16 ช่องเรามีอยู่หลายตัวครับมี MBA มี Yamaha ครับแล้วก็มี Pro Eurotech ครับผมส่วนตัวเล็กเราก็มีครับ ตัวเล็กเราก็จะมี4 Channel 7 Channel 8 Channel นะครับ12 Channel แล้วก็ตระกูล XR นะครับก็มี16 18นะครับผม
ขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับจากพี่น้อง
ส่วนโซนทางนี้ก็จะเป็น power ครับ power ครับ power เราก็จะเริ่มต้นตัวละ 3,900 ครับ power 4 Channel เราก็มีหลายตัวหลายราคาให้เลือกครับ
มีแต่ผู้สาวรถแห่กันยังวะ
หลายตัวหลายราคาให้ท่านเลือก ลองแวะเข้ามาเลือกมาชมกันได้ครับร้าน
ไอ้สิหอม
ของเราจะเป็นสินค้าใหม่ทั้งหมดนะครับผม สนใจสินค้าก็ลองเข้ามาเลือกครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้แขวนครับตู้แขวน
ไอ้คน
12 คูณ 2
ได้หักกับเจ้าบ่ยาน
ตู้ sub bass 15 นิ้วมี BV มีเทอร์โบนะครับ
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดี
สนใจสินค้าก็ว่างๆก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ทางนี้ก็จะเป็นตู้ลำโพงครับตู้ลำโพงเราก็จะแน่นๆเลยครับ ทั้งตัว10 นิ้ว คูณ 1 12 คูณ 1 12 คูณ 1 มีหลายตัวครับผม
ไอ้ฮักผู้สาว
สินค้าเราก็มีหลายตัวให้ท่านเลือกครับ พวกไม้ลอยไม้สายไม้กลอง มีหลายยี่ห้อครับ EQ ว่างๆก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมกันได้ครับร้านเราอยู่อำเภอบางพลีสมุทรปราการครับแยกไฟแดงคลองขุดถนนเทพารักษ์ครับซอยจตุรมิตรนะครับผม
ที่มอบให้ครับ
สนใจสินค้า ร้านต้น Audio บางพลีก็แวะสอบถามได้นะครับ 0918400367 ครับ ตู้ลำโพงเรามีสต็อกรอลูกค้าเลยครับแน่นๆเลยครับก็ว่างๆก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมกันได้ครับผม
ตัวเองซื้ออะไรมาฝากแม่คะเนี่ย
เห็นน้องว่านบอกว่าคุณแม่ชอบงานศิลปะเลย วาดรูปมาฝาก